สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Mmilo สองห้าสองกันอีกแล้วครับซึ่งวันนี้ครับพวกเราครับมาอยู่กันแบบที่ชื่อว่า เอ่อ กินตามสีนะครับ หรือ Eat same color food นั่นเองนะครับ ก็คือน้องคนเนี่ยก็ไปเล่นรอบๆมาแล้ว ก็ได้สัตว์เลี้ยงมา ถามว่าสัตว์เลี้ยงได้มาจากไหน ได้มาจากการสุ่มตู้นี้ครับ แต่ก็ต้องทำกิจกรรมตรงนี้ก่อน ก็จะได้ค่าอันนี้มา โอเค มีด่านให้เลือกค่าด่านครับ เออ เอาด่านพิซซ่าพิซซ่าแล้วกันนะ มีแต่คนเลือกด่านฟ้ามา มา มาแล้วสู้ๆพิซซ่า พิซซ่า เออ เขาใส่สัตว์เลี้ยงก่อนครับ สัตว์เลี้ยงใส่แล้วมันไม่ติดนะ เอามันออกก่อน ก็รีบใส่ใหม่ ใส่ใหม่ตัวนี้เลย นี่ใส่เลี้ยงมาแล้วครับทุกคน ให้เวลาทำมาเก็บตะกร้าเลย นอนได้สีเขียวนะครับ ก็คือสามารถเลือกสีได้นะ ซึ่งเอาลืมปิดเสียงไปเลยนะครับ อันที่มันเป็นเรนโบว์นะครับ มันจะคูณสองพลังให้นะ แต่มักจะมีเพื่อนเก็บเรนโบว์ไปนะครับ แต่ละคนจะบอกอะไรให้นะเคยเก็บเรนโบว์ได้เป็นสิบกว่าอันครับ ชึบ นี่ ได้เรนโบว์มาแล้วอันหนึ่ง สีเขียวมีเยอะอยู่นะเนี่ย ยิ่งเก็บเยอะพวกเราก็จะยิ่งได้แต้มเยอะนะครับ ถามว่าพอมันเก็บแล้วทำไมถึงแต้มตรงนี้ไม่ขึ้นเลย แต้มของทีมพวกเรานะครับ ก็คือมันต้องเอาของไปวางตรงโต๊ะของพวกเรา แล้วก็ทำการกินก่อนนะ กินครั้งหนึ่งจะได้แต้มครั้งหนึ่ง แล้วก็จะบวกอันนี้เพิ่มสอง สองอันนะ อันนี้ก็เขียว อันนี้ก็เขียว ไปเก็บอะไร มันคือถังสีเหรอ สุดยอด สีหลายสีเลย มันอยู่ตรงฟาร์มได้ไง หรืออาจน้องคนอาจจะพูดผิดน้องคนไม่รู้นะว่ามันคืออะไร คอมเมนต์มาบอกหน่อยครับ อืม ชิบ น้องเห็นคลิปที่แล้วนะครับ คลิปคันทรีฟอร์ ไม่มี ไม่มีใครดูเลยอะ หรือตอนที่ ลงคลิปนี้ไปแล้วอาจจะมีคนดูก็ได้ครับ ก่อนที่มันจะอัดคลิปนี้ไม่มีคนดูเลย ไม่มีคนดูเลยสักคนนะครับ อุตส่าห์อัดคลิปมาตั้งสามวันที่แล้ว ไม่ได้อัดคลิปต่อมาเลย ไม่ได้อัดคลิปต่อเนื่องเลยครับ เดี๋ยวจะพยายามอัดคลิปให้ต่อเนื่องที่สุด ไม่ก็ดูของของน้องสิ อ่ะ รีบ รีบกลับบ้าน เราอยู่สีเขียว ก็ต้องพุทดาวอาหารไว้ก่อน แล้วก็รีบทำอาหาร อย่างนี้นะครับรีบทำมาเลย จะทำทันไหมเนี่ย ฮัลโหล เป็นสองสีครับสีเหลืองกับสีเขียว ที่ยังไม่ได้กินอาหารเลยนะครับ ชนะมาสิบรอบแล้วเนี่ย โอเคแล้วมันก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ไม่เหลือเวลาแล้วอ่ะ กิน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  เก็บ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 ได้เร็วที่สุดโอ้บ้าตอนน้องหุ่นไม่ทันนะครับทุกคน น้อยก็ได้สองร้อยนะ เดี๋ยวไปทีมที่มันมีคนเยอะๆนะ เออเอออะอะไรเนี่ยอะไรเมื่อกี้ทำไมหัวมันสั่นๆเนี่ยทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้อย่างตลกเลย โอเคเลือกสี่คนนะครับ ถามว่าสี่เนี่ยหมายความว่าอะไรนะหนึ่งสองสามสี่เนี่ย ก็คือทีมจำนวนของทีมนะครับว่าจะให้เต็มคือเท่าไหร่เอาสี่นะทุกคนโหวตสี่กันหมด เอ่อเหลืองแล้วกัน โอเค ขาดคนเดียวก็จะเต็มแล้ว อันนี้ใส่เลี้ยงแล้วเหรอ ไม่ใช่ดิ ใส่เลี้ยงมันซ้อนอยู่ในนี้ช่วยด้วย นี่ใส่เลี้ยงน้องคนสามตัวนี้โอเคเดี๋ยวก่อนนะเอาโซนพิซซ่าอยากเอาโซนพิซซ่าทำไมทุกคนต่างเลือกโซนฟาร์มกันเอ้ยได้มาเย้ ไปรีบเก็บตะกร้ามา โหของเรนโบว์เพียบอะ เพียบ เพียบเพียบเลยเพียบ เพียบเพียบเออเออ เออโดน กำลังจะโดนแย่ง rainbow ไปแล้ว ไม่ก็โดนแย่ง rainbow ไปหมดเลยเฮ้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 ย เอาแต่ rainbow ครับวันนี้เราจะเอาแต่ rainbow นะ challenge เอาแต่ rainbow ครับ เราจะได้ rainbow ไป ต้องมาดูกัน เริ่มเก็บสีเหลืองปกติได้แล้วนะครับพอแล้วไม่เอา rainbow แล้วครับ rainbow มันเยอะเกินไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะมี rainbow เยอะเต็มบ้านถามว่าทำไมคนพูดอย่างนี้นะ rainbow มันดีจะตาย คือ rainbow มันหมด แล้วนะครับหมดในร้านแล้ว โอเค พยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุดแล้วนะ ถามว่าทำไมคนได้อาหารน้อยกว่าครั้งที่แล้วนะครับก็คือ คนรีบไปแย่งเก็บเรนโบว์ไงก็เลยไม่ได้ไปเก็บอาหารทั่วไป ชึบ ชึบ ปึ๊บ นี่เก็บเห็ดมาครับ มันเพิ่งสังเกตนะ ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสีเดียวแต่เอามาย้อมสีนะครับเอาไปจุ่มสีมาหรือเปล่าแล้วอย่างงี้พวกเราจะกินได้หรือเปล่านะครับ ชึบ อืม มันเก็บของมาเยอะเลยอะ แต่ยังไม่เยอะเท่าที่ห้องเก็บได้ปกติครับปกติถ้าเกิดอยู่ที่นี่คงจะเก็บสูงเท่า เท่าเท่าตรงตรงนี้นะ ต้องเก็บให้ได้ตรงนั้นครับ แต่เวลามันใกล้จะหมดแล้วอะมาแค่นี้พอ มาสีเหลืองเดี๋ยวพวกเรามาช่วยแล้ว ผมไม่มีใครมาทำเลย ไปแล้วเพื่อนอีกคนนึงเร็ว รีบไปกิน รีบไปกิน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 เร็วเร็วเร็ว มาช่วยพวกเราทำไมล่ะเออ เออเออ ไม่ไม่มีใครมากินแล้วอะ สามคนไม่กอดไม่มีใครมาช่วยกินเลยเหรอ ช่วยแต่ทำเนี่ย ดูสิทีมแดงมันมันมันแบบ สุดๆอะ เร็วเราชนะ มันจะแย่งทั้งร้านเลยเหรอเนี่ยทีมสีแดงเนี่ย คราวหน้าไปจอยทีมสีแดงแล้วครับ ดูสิ เผื่อทีมสีแดงเนี่ยคนที่เป็นทีมในทีมสีแดง น่าจะโหดนะครับเดี๋ยวคราวหน้าลองไปจอยเขาดีกว่า แล้วก็ชื่อชื่อว่าอะอะไรนะมองมองไม่ทันมองไม่ทัน มองไม่ทันทุกคน นี่นี่นี่มามาละ โอเค โอเค แล้วสามสองหนึ่งศูนย์แล้วจังหวะนี้ พูดเออทีมสีแดงชนะ เออทีมที่เออเออ ทีมมันเต็มอ่ะทีมมันเต็ม สีเหลืองมันเดิมนี่แหละโอ้โหเต้นท่าเดียวด้วย สี่คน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 พวกเราจะเอาสี่คนนะครับ อยากเข้าทีมนี้ทีมที่เขาเก่งมากเลยอ่ะ เออพวกเราได้ ได้ครบสี่คนพอดีนะครับ มีเบคอนด้วย ว้าเบคอน เออ ตาห้องขยับได้ด้วยนะให้ดูแบบเต็มๆเลย ทุกคนอยากรู้ว่าข้างในเนี่ยทำไมถึงมันเปิดปากขยับปากได้ไหม เห็นไหมเห็นไหม โอเคเอาพิซซ่า ไม่อยากเอาฟาร์ม please อย่าเอาฟาร์มอย่าเอาฟาร์มอย่าเอา candy ด้วยเอาพิซซ่าด้วย เออ บอกว่าไม่เอาฟาร์มไงทำไมได้ฟาร์มอ่ะ อ๋อ นี่ไง rainbow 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 โอ้โห แต่สีเหลืองเยอะมากอะแล้วรีบเก็บรีบเก็บ rainbow rainbow คราวนี้คนจะไม่ไปแย่ง rainbow ครับ เห็นเท่าที่เห็นนะ จึ๊บ มาจังหวะนี้คนต้องรีบ มาแล้วต้องรีบ ยังไง วัวมันผสมสีได้เหรอ อ๋อ หรือว่ามันคง นมวัวที่เอาไปย้อมสีแน่นอนเลย เป็นจริงเหรอ โอ เค เก็บต่อนะครับ ถ้าเกิดอย่างนั้นพวกเราตุยก่อนนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปกินอย่างนั้นครับพวกเราตุยก่อนเพราะมันมีสีผสมนะพวกเราตุยก่อนแน่นอน โอเค เก็บของต่อนะครับ เวลาเหลือ ไม่ถึงสองนาทีว่าอันนี้จะใกล้จะถึงสองนาทีแล้ว สีเหลือง อ่า นี่เป็นสีเหลือง ต้องรีบเก็บ รีบเก็บ รีบเก็บ ถามว่าทำไมคนชอบเหยียบของยัง ก็คือจะได้เห็นไวๆนะครับว่าไหนสีเหลืองนะมันจะเห็นง่ายครับ มันจะเขียนว่า buy หรือ pick up นะครับ ก็คืออันไหนที่ไม่ใช่สีเราเนี่ยมันจะไม่เขียนว่า pick up เนี่ย อย่างนี้ pick up แสดงว่าเก็บได้ เฮ้ย มันจะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วตอนนี้ไม่มีสีอะไรที่เป็นสีเหลืองอีกแล้ว ยกเว้นพวกนี้นะครับ เพราะว่าพวกนี้ผมไม่ได้มาดูเลย พวกนี้นะคนไม่ได้มาดูเลยนะครับ พูดจริงดินะคนไม่ได้มาดูเลย โอเคลงนี่ไงมีเพื่อนเมื่อกี้ละ มา นี่ ไม่มีแล้วเนาะ เร็วทุกคนรีบกลับฐาน ไม่ก่อน โอ้โห เวลาจะตุยแล้ว เวลาจะตุยไม่ไหว เวลาตุย เวลาตุยพุดดาวพุดดาวฟูด มาเร็วเบคอน รวมพลังเบคอน double เบคอน ตูม เร็วหามันจะหมดแล้วเนี่ยอ้า my god โอ้โห โอ้โห สุดยอด แล้วแล้วแล้ว โอ้ my god อ้า ไม่เติมอาหารอีกเหรอ ต้องเติมอาหารเข้าปากเพื่อนเลยไหม ไม่ต้องนำอาหาร ไม่ต้องคุกอะไรละ เอาเข้าปากเพื่อนมาเลย หาหามาได้แค่นี้นะรีบรีบกลับ เร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไง เออเวลาจะไม่ทันแล้วอ่ะ เวลาจะไม่ทันนะ make food ไปแล้วก็ eat food eat food เย้ ได้มาหนึ่งแต้มเย้ เย้ที่ไหนล่ะโอ้ red team ต้องไป red team ไหม อีกแล้ว อ่าทิ้งทีมแล้วกันแมวมันสีมันมุ้งมิ้งกันไป อ่ะเลยรีบเลือกทีม เออจังหวะนี้จะเลือกทีมอะไรดีเอ้ยเออเออเออเอ้ยเอ้ย นี่มันคนที่อยู่ทีมแดงที่โหดๆนี่น่ะ ย้ายไปอยู่สีม่วงแล้วเออเฮ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออเออเดี๋ยว มามาเร็วเร็วเร็วรีบเข้าดิวล่ะเอ้ยอย่าบอกนะว่า เฮ้ย เฮ้ยได้ด่านพิซซ่าพิซซ่า ด่านพิซซ่ามีเรนโบว์เยอะสุดนะเนี่ย เร็ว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  เก็บเก็บเก็บมาเร็ว ชึบด่านนี้มีเรนโบว์เยอะที่สุดจริงๆครับทุกคนคงแย่งไปหมดแล้วไปดูจุดเด่นของคนจุดที่มีเรนโบว์เยอะที่สุด ทุกคนอาจจะสังเกตว่าคนเดินผ่านเรนโบว์ไปแล้วครับมันไม่สนนะ มันสนตรงนี้นี่แหละเรนโบว์เยอะ โซนนี้เรนโบว์เยอะนะครับ บอกแล้วโซนนี้เรนโบว์เยอะที่สุดเฮ้ยเรนโบว์ต้องเป็นของเรา ดูหลังนะคนดีมีแต่เรนโบว์ อย่างนี้มองง่ายขึ้นเยอะเลย ซูมกล้องอย่างนี้มองไม่ค่อยได้นะแต่ก็อยากทำอย่างนี้นะ ดูง่ายดีนะครับมันดูลื่นง่ายแต่ที่จริงมันไม่ง่ายนะครับ ทุกคนอาจจะ คิดว่าเสียงคนเบาเกินไปนะเดี๋ยวมันจะเพิ่มเสียงให้มันดังขึ้นนะครับโอเค เด็กเอาแซนด์วิชเก็บแซนด์วิชมา เสร็จแล้วมีไก่สีเหลืองไก่เอามาย้อมสีทุกอันเลยอะ เจ๊แล้วรีบเก็บตรงตู้น้ำตรงนี้ จึ๊บ ไอ้เก็บเก็บรัวๆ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 มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมแล้วรีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บ มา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 แล้วรีบเก็บรีบเก็บ เออตรงนี้มีไหม อืม นี่ไงตรงนี้มี ชึบนี่ไงชีส จะบอกว่าพวกเราต้องเหมาทั้งร้านอันนี้เลย โอเค อ่า ชีสชีสชีส ไม่เจอแล้วไม่เจอของสีเหลืองแล้วอ่ะทุกคน เอ้ยนี่ไงเจอเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โหแล้วจะขนของเยอะทำไมล่ะแล้วรีบกลับบ้าน ทีมว่าเรายังไม่มีใครมากินเลยเนี่ย มาแล้วมาแล้วหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มคนแรก ไม่ใช่ดิอันดับสองว่านี้เริ่มก่อนสีฟ้าเนี่ย อาเด้อาเด้อาเอ้ย อาพุดดาวฟูดไป ว้าวสุดยอดมากเลยว้าวจะทำนานไหมเนี่ย เร็ว เร็ว เย้เวลาแซงอันดับหนึ่งไปแล้วอันดับหนึ่งจะแซงพวกเราไหมจะแซงพวกเราไหมอุ้ยไม่แซงไม่แซงไม่แซงเวลาอันดับหนึ่งแล้วทุกคนอันดับหนึ่ง oh my god เออต้องกดคลิกหนึ่งไปเลยเฮ้ยเย้ เราชนะเออได้ตังค์มาเอามาส่งสัตว์เลี้ยงดีกว่า มีสัตว์เลี้ยงอะไรนะ ว้าวได้ epic ว้าว epic oh my god มีแล้ว epic แต่มีแล้วอ่ะ เออ epic มีแล้วอ่ะ เออ ไม่เป็นไรเนาะ เป็นเวลาใหม่เนาะ ทีมสีเขียวดีกว่าเนาะ สีเขียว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  สีเขียวสีเขียวสีเขียว เอ๊ะได้อยู่สีเขียว สีเขียวมีแต่ผู้หญิงไม่มีผู้ชายสักคนแล้วเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออมัน ไม่ใช่เด็ก เขาไม่เข้าทีมเรา ทำยังไงดี เออเออเออเมื่อกี้ไม่ทันมองสวนฟาร์มใช่ไหม อืมได้ฟาร์มมา เพื่อนน่าจะเด็ดอยู่นะน่าจะเก่งอยู่ น่าจะสุดยอดอยู่นะ เพื่อนมาถึงได้ rainbow เลยนะครับเดี๋ยววันนี้พวกเราจะเก็บแต่ rainbow นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้ rainbow ครบหมดแล้วเราจะกลับบ้านทันทีนะครับ เรนโบว์ มันเห็นแจ๋วเลยอะ มันเห็นแบบชัดแจ๋วเลยอะ ทุกคนดูเรนโบว์ของพวกเราสิ จังหวะนี้แหละทุกคนเราจะรีบทำเลยนะครับรีบทำเลย เดี๋ยวให้เพื่อนอีกคนหนึ่งเอามา รอพวกเราจะรอให้เพื่อนคนหนึ่งเติมอาหารให้พวกเรานะครับ โอเคได้อาหารมาเป็นกองแน่เร็วพวกเรารีบกิน เย้ทีมเราอาจจะนำมาเพื่อนความหวังของหมู่บ้าน มาเร็ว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  พวกเราพวกเราตุยแน่ว่าอาหารเยอะมาก แล้วคุณทำอาหารผิดด้านด้วย ชึบ เออมาแล้ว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  ชึบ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  เย้ เวียได้แชมเปี้ยนนะ อาหารหมดเป็นที่เรียบร้อย มันกินหมดแล้วนะ เพื่อนเอาแกไปแล้ว เสียงว่าเราน่าจะชนะเนอะ เออแล้วคนก็อาจจะชะล่าใจกันไปว่าที่มันอื่นอาจจะมี อะไรที่มันเยอะกว่านี้นะครับ เพื่อนเขาอาจจะมีของเยอะกว่าเรา อีกชิ้นเดียวก็จะครบเก้าสิบแล้วอ่ะ อ่าแล้วแล้วแล้ว เย้ ได้ไปเติมของแล้ว อ่าเขียวเนอะเขียวเขียวเขียวอะไรที่เป็นเขียวอะไรที่เป็นเขียวเนี่ยอะไรที่เป็นเขียวเขียวอ่ะเขียวเขียวสีเขียวอ่ะ ไม่ก้อนไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วทุกคนไม่ทันน่ะ อย่างน้อยสีเขียวก็ชนะนะครับ โอ้โห เต้นท่าเดียว โอ้โห โอ้โห ขามันกระเด็นมาใส่เพื่อนอีกคนนึงหรือเปล่าเนี่ย ก็เอาเป็นว่าไปสำหรับคลิปหน้าครับไปกลับมาพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมนะ ใครที่อยากเล่นเกมนี้ครับ พิมพ์มาบอกนะ ไม่ใช่ ไม่ต้องพิมพ์ครับมันจะพูดชื่อเกมนี้ให้ เกมนี้ชื่อว่า Eat same color นะครับ ดูซิว่าถูกหรือเปล่า ถูกหรือเปล่า ถูกหรือเปล่าทุกคน แบบนี้ครับ Eat same color food challenge นะครับ เอาเป็นว่าไว้สำหรับคลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย